สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวหม้อนึ่งข้าวเหนียวไฟฟ้านะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่เดี๋ยวเอาให้ดู นี่หม้อนึ่งข้าวเหนียวไฟฟ้า ซื้อมา900กว่าบาท เจ้าเลย ซื้อมาใหม่ๆนี่ จะมีแบบนี้ นี่จะมีเป็นแบบนี้ หม้อนึ่งข้าวเหนียวไฟฟ้า ใช้ได้เลย จากการที่ลองใช้ดูใช้ได้เลยครับ เหมาะสำหรับคนที่อยู่หอพนักงานบริษัท ที่ไม่ค่อยมีเวลา การนึ่งข้าวเหนียวก็มีหลายอย่างนะครับมีหลายแบบ นึ่งแบบนี้ก็ได้เนี่ย แต่ ต้องเป็นไอ้ กระทะสองชั้นแบบนี้นะครับ ถึงจะนึ่งได้แล้วก็เอาผ้าขาวบางวางไว้บนนี้ แล้วก็เอาข้าวสารเทใส่ ปิดฝาแล้วก็ เสียบได้เลย มันก็จะสุก แต่วิธีนี้มันจะทำให้ข้าวเละเละสักหน่อยเพราะว่า เวลาน้ำมันเดือดมันก็จะมาโดนนะ เดี๋ยวอีกวิธีหนึ่งจะเป็นอีกวิธีหนึ่ง อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่ง ก็จะเอาหม้อแบบนี้หม้อแต่เราต้องเจาะอันนี้แบบนี้ เจาะก้นมันให้เป็นรูแบบนี้ นี่ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็เอา อันนี้มาใส่แบบนี้ เอาข้าวสารใส่แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เสียบได้เลยแบบนี้ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันจะมีอยู่3อย่าง การนึ่งข้าวเหนียวด้วยไฟฟ้าจะมีแบบนี้แล้วก็ แบบที่ทำให้ดูเมื่อกี้นี้ ใช้กระทะ สองชั้น สองชั้นแบบนี้ แต่ วันนี้ผมจะมารีวิวแบบนี้ให้ดูเป็นหม้อนึ่งข้าวเหนียวไฟฟ้าเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเสียบไฟแล้วนึ่งได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีนึ่งข้าวเหนียว ตอนนี้ผมก็แช่ข้าวเหนียวไว้ตั้งนาน 2-3 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเรามานึ่ง ล้างอันนี้ก่อน ล้างข้าวเหนียวให้สะอาดแล้วก็เทใส่ได้เลย เอาน้ำใส่หม้อสักหน่อย ตอนนี้ผมก็เอาน้ำใส่หม้อแล้ว เอาข้าวสารใส่แล้วก็เสียบปลั๊กได้เลย เสียบปลั๊กเสร็จแล้ว ไฟจะขึ้นโชว์ แล้วก็ปิดฝา รอสัก 30 กว่านาที รอให้มันสุก การนึ่งข้าวเหนียวก็จะมีหลายวิธี นึ่งข้าวเหนียวด้วยกระทะไฟฟ้า แต่แบบนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่ หม้อนึ่งข้าวเหนียวไฟฟ้า แบบนี้ก็ได้ นี่ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ใส่3ชั้น ข้าวมันจะได้ไม่เละ เราก็นั่งรอสัก 30 กว่านาที 30 หรือประมาณ 40 กว่านาที 45 เนี่ยแหละ รอให้ข้าวมันสุก ตอนนี้ก็ 30 นาทีผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ข้าวสุกหรือยัง ว้าว กำลังจะสุก รออีกสักครู่ สุดยอดมากๆเลย หม้อนึ่งข้าวเหนียวไฟฟ้า เดี๋ยวรออีกสักครู่ ใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวไป พลิกข้าวซะหน่อย ใกล้จะสุกแล้ว ปิดเอาไว้สักครู่อีกรอบหนึ่ง ข้าวสุกแล้วตอนนี้ สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้วกินได้ สุกพอดี ตอนนี้ข้าวสุกแล้ว นิ่มพอดีเลย สุดยอดมากๆเลย หม้อนึ่งข้าวเหนียวไฟฟ้าตัวนี้ ตอนนี้ผมก็นึ่งข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปหาซื้อกับข้าวมาก่อน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดติดตามช่องบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตะลอนทัวร์ช่องของผมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวมากินก่อน ตอนนี้ข้าวเหนียวสุกแล้ว ไปดีกว่า สุกแล้วไปดีกว่า หาซื้อกับข้าวก่อน ยังไม่มีกับข้าวเลย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆ ขอจบการรีวิวหม้อนึ่งข้าวเหนียวแต่เพียงเท่านี้